สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาติดตามข่าวกีฬากันในช่วงนี้ครับ ก่อนจะไปพูดถึงเกมพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ครับ มาดูที่ผลงานนักยกน้ำหนักหญิงทีมชาติไทยครับ ทางสุรจนาคำเบ้าครับ คว้า สอง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดงรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมครับ การแข่งขันกีฬายกน้ำหนัก เวิลด์กรังปรี สอง ครับ ของปี สองพันยี่สิบสาม ก็แข่งขันกันที่โดฮาประเทศกาตาร์นะครับ เข้าสู่วันที่ สาม ครับ ทางออยสุรจนาคำเบ้าครับ ก็เป็นจอมพลังสาววัย ยี่สิบสาม ปี ขยับมาแข่งในรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมหญิงครับ ในกลุ่ม เอ หลังจากเคยได้แชมป์ในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม ตอนนั้นเป็นแชมป์โลกเลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปรากฏว่าทำท่า snatch ครับ ยกได้ แปดสิบสี่ กิโลกรัม คว้าเหรียญเงินไปครองครับ ส่วนเหรียญทองเป็นของรีซูยอนจากเกาหลีเหนือครับ ยกได้ เก้าสิบสี่ กิโลกรัม และเหรียญทองแดงครับ ลินเซงจิงจากไต้หวันนะครับ แปดสิบสอง กิโลกรัม จากนั้นเนี่ยท่า clean and jerk ครับ ทางสุรจนาคำเบ้าครับ ยกผ่านทั้ง สาม ครั้งที่น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลกรัม และ หนึ่งร้อยเก้า กิโลกรัม ได้เหรียญทองแดง ขณะที่เหรียญทองเป็นของคังฮยอนกยองนะครับ จากเกาหลีเหนือครับ ทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม และเหรียญเงินครับ รีซูยอนทำได้ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลกรัม
ส่วนทางด้านน้ำหนักรวมนักยกลูกเหล็กจากเชียงรายครับทำได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลกรัม คว้าเหรียญเงินไปครอง โดยเหรียญทองเป็นของรีซูยอนจากเกาหลีเหนือ น้ำหนักรวม สองร้อยสิบ กิโลกรัม และเหรียญทองแดงเป็นของอเล็กซานดรากริโกยาน
Gold medalist,
จากอาร์เมเนียนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
and I W F Grand Prix champion.
กิโลกรัม ทำให้สุรจนาคำเบ้าคว้าไป
Democratic People's Republic of Korea,
สองเหรียญเงินกับอีก หนึ่งเหรียญทองแดง
Ri Su-yeon.
ส่วนรีซูยอนได้ไป สอง เหรียญทองกับ หนึ่ง เหรียญเงินสำหรับรายการ World Grand Prix สอง เป็นหนึ่งในรายการสะสมคะแนนเพื่อเข้าร่วมโอลิมปิกเกมส์ สองพันยี่สิบสี่
Deadlift Combo.
ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับ